ไซเบอร์ทรอน เจ้ารอดแล้ว รอดในที่สุด เออ เจ้าจะมาสวามิภักดิ์กับข้าอย่างนั้นเหรอ
Was it all worth it?
ก็ยืนอยู่เห็น
To bring Sentinel back, and now clearly he has all the power.
เดียว หน้าอำนาจทั้งหมดไป น่าสมเพชเลยบังอาจสั่งสอนข้าอย่างนั้นเหรอข้า ฝ่ายดิเซปติคอนดิ้นรนจนได้ครอง คนนั่งบัลลังก์กับเชี่ยแก ข้าจะนั่งบัลลังก์ข้าเท่านั้นที่ยึดอำนาจมาตลอด อีกไม่นานแกก็จะเป็นแค่ ทาสรองเป็นเจนเนล
You chose sides?
จะว่าเหรอ
You chose wrong.
เหรอ